แล้วแกก็ต้องไปตรงนู้นต่อ
ฮะ
โอ้โห เยอะมากเลย มีพลาดมีโดนนะ ไปเร็วขึ้นขึ้นเร็ว เร็วอย่าเบียดให้ผู้ใหญ่ไปก่อน ผู้ใหญ่ยังมีโอกาสรอดปล่อยเด็กไว้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม MeeSUWAT นะในวันนี้เราอยู่กับเกม LEGO Jurassic World กันอีกเช่นเคยนะครับผมว้าวทุกคนเห็นอะไรแตกต่างไหมคลิปนี้หน้าผมหล่อขึ้นเหรอเอ๊ะหรือว่าเปลี่ยนพื้นหลังใหม่โล่เงินโล่ทองเหรอก็ไม่ใช่นะอ๋อทางนั้นนี่เองจริงๆอยู่ทางนี้แหละแต่พอดีต้องชี้ไปทางนู้นนะเพราะในกล้องมันเป็นทางนู้นนะทุกคนไงเป็นไงบ้างได้ออกคลิปไปแล้ว <laughs> วันนี้เอาแฟนมาออกคลิปเลยนะทุกคนจริงๆก็เอาออกมา2ตอนแล้วนะแต่ในตอนที่3นี้ผมจะเอาแฟนมาเล่นด้วยพอดีไปหากล้องมาอันนี้คือกล้องตัวเก่านะทุกคนตั้งแต่ใช้สมัยตอนแบบเปิดช่องแรกๆนะครับผมก็ทุกคนจะได้เห็นหน้าตาแฟนผมไปด้วยนะเวลาเล่นเขาแบบว้าว้าอู้อู้อะไรประมาณนี้แบบทะเลาะกันตายห่าเลยมั้งเอาเป็นว่าเราเสียเวลาแล้วนะครับผมก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MeeSUWAT กันหน่อยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมฝากกดกันหน่อยนะจะได้เอาแฟนมาเล่นต่อๆแล้วก็จะได้เห็นหน้าคนสวยเขาสวยในใจผมนะเก็ตป่ะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ <laughs> แต่ละคนมันสวยไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่อันนี้สวยสำหรับผมเลยอุ๊ยน้ำลายกระเด็นเนี่ยตกมกที่เหว่งไปเราลุยกันต่อเนี่ย let's go ความเดิมตอนที่แล้วก็คืออารันแกนเนี่ยหนีจาก
Here's another fascinating fact for you.
พวกทีเล็กมาใช่ไหมทุกคน และส่วนของเอลลี่ใช่ไหม ใช่เอลลี่ก็หนีมาจากพวกฝูงของเวโรซิแรปเตอร์แล้วก็ไอยามคนนึงก็โดนจัดการไปนะครับผม ผมเพิ่งรู้มันซูมเข้าซูมออกได้เนี่ย ถึงแล้วทุกคน สวัสดี นี่ เอลลี่ไม่อยู่กัน เนี่ย
I'm gonna have to find the others.
โอเค
I'll be back soon.
ฉันต้องไปหาคนอื่น
I promise.
ฉันจะกลับมาฉันสัญญา ว้าว ไส้กรอกเนี่ยไอตัวเริ่มสาเหตุเลยไอ้ไส้กรอกเนี่ยตั้งแต่ไอแรปเตอร์แล้ว โอ้โหตกกระปรกที่ไหนไง มึงไม่สอนก่อนว่าห้ามเล่นกับอาหารนานโดน กลับมาแล้ว ออก หนีฉากในตำนาน ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ทิมมี่มันขาสั้นขนาดนั้นที่น่ารักว่ะไอ้ทิมมี่ นี่มาละ เช็ดกระจกตั้งไหนไม่มีใครไหม โหแรปเตอร์เปิดประตูได้ ชีวิตจริงมันทำไม่ได้นะทุกคนมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะ มันคืออะไรมันคือเวโรซิแรปเตอร์ อ๋อมันเรียกพวกนะครับผมอันนี้ เฮ้ยเพื่อนผมเพิ่งรู้แรปเตอร์กินผลไม้ได้ ไอ้โง่ไปหาเด็กจะกินเนื้อ คืนนี้ ตัวเมียตามฉันมา โอเคถึงเวลาแล้ว ฉากห้องครัวในตำนานย่องไว้ย่องไว้ตามไป ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้แรปเตอร์มันอยู่ดิ นะแกเห็นไหมข้างบนน่ะปาไปดิกด X ค้างจำได้ไหมนั่นแหละดีมาก อ้าวติดถอยมาหน่อยดิเดินถอยมาหน่อยเผื่อใครไม่รู้นะนี่ผมอัด3คลิปติดกันเลยนะตั้งแต่ตอนที่1จนถึงเนี่ยตอนจบเนี่ย ตายแล้ว แล้วอะไรอ่ะ
ไป
อ๋อไส้กรอกไปติด อุ๊ย อาหารโอชา แดกเลย แม่งแดกหรูกว่าเราอีกไส้กรอก ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไหน
มันเห มือนกล้วยอ่ะ
เราไปตรงนู้นนะ ไม่ได้อ่ะมันกลัว ทางนี้ทางนี้ข้างล่าง ไหนตรงนี้ ทางนี้อันนี้เข้าเหรอ เข้าไปเอง นี่ไงตัวหนึ่ง อะไร อุ้ยกูไม่น่ามาเลย <laughs> ฉันได้กลิ่นมนุษย์ โอ้ไม่นะแรปเตอร์ไม่ได้กลิ่นฉันน่ะฉันไม่อาบน้ำอ่ะช่วยด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะไหน อ๋อตั้งแก๊สไปกลับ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 ใช่ไหม เขาว่ากลับนี่ไงอ๋อแกปลาแกปลา
ไหนตรงไหน
นี่ไง ซ้ายนี่เห็นจอไหมปลาเลย
ไม่เห็นอ่ะ
แกกดค้างไงไอ้ค้าง นั่นแหละ ปลา ปลาไปเลย แชมป์เบสบอล10 สมัยโอ้โห นี่มันได้กิน แรปเตอร์กรงเล็บมันจะเป็นไอ้นี่กึกกึกไงขาไว้แทงเหยื่อ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคนพูดผิดก็ขอโทษมันเป็นเลโก้นะ นี่แดกของร้อนซะด้วยมึง อันนี้เดี๋ยวเขาไปเองหลบเลย ไอตัวพี่มันตัวใหญ่เกินไปไงมันเลยไม่สามารถมุดได้นะทุกคน ต้องให้ตัวเด็กทำนะไอทิมมี่ไอผู้ใหญ่มันไปหาคนอื่นไงมึงเป็นเด็กที่เก่งมากอะรอดกันขนาดนี้ เขาอันนี้น่าจะต้องแกมาตรงนี้ว่ะเดี๋ยวเขาดันเนี่ยเขาว่าไอ้นี่หล่น พร้อมนะ ชิบเป่งแล้ว เฮ้ย มันได้ยิน โอ้มันไม่เห็นกินไส้กรอกสักอันเลยมึงอิ่มก็ออกไปเถอะ
เราไม่ได้มันติดไอ้ก่อน
กินนะ กินว่ะ โอ้โหตะกะเลย อ๋อถังติดหน้าติดหม้อไปเร็วๆหน้าติดหม้อแล้ว ไอ้หน้าหม้อโอ้โหไอ้หน้าหม้อของแท้เลยนี่ไป
ไปไง
ไอ้ทางนู้นมีอะไรไหน
โอ้เธอขึ้นดิ
ไม่ค่อยไม่ดูกันได้ไปอ๋อไอ้ทางที่เขามานี่ว่ะ เขามุดไปแล้ว มันจะไปโผล่ไอ้ตรงนี่ทางนี้ด้านหลัง มีไก่อยู่ ทำไมเขาได้ยินเสียงไก่วะ มันโผล่มานี่ไงเฮ้ยอะไรอะ
เห็นแล้ว
ไม่เห็น จงไม่เห็นกู มันคิดว่าอยู่ด้านล่างไงแล้วอยู่ด้านบน ฮ่าฮ่า แรปเตอร์นางโง่รอแป๊บเดี๋ยวเขาไปช่วย ทางนี้ใช่ไหม นี่ไง โอ้แต่มันต้องใช้แกเนี่ยไหน
แล้วเขาจะไปไง
อันนี้ไม่ได้มันต้องมีคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเขาไปหา
เออมันต้องเอาอีกคนนึง เนี่ยเพราะเขากดไม่ได้
นี่ไงไหน ดันหม้อไปได้เหรอวะมันก็รู้ดิ
ก็อาจจะให้มันพัดมันปะ
หนีไอเด็กหนี เฮ้ยมันไม่รู้ได้ไงวะมึงก็เก่งเกินไอ้นั่นก็นาติดหม้ออยู่อ๋อแกต้องมาเร็วมาทางนี้ด้านล่าง
เขาเดินไม่ได้
แกกดเอออกก่อนดิ เดินออกมาดิเออนั่นแหละไปเร็ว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 เร็วเร็ว
ไม่เห็นแล้วเปล่า
มันไม่เห็นเราได้ไงวะมันไม่เห็นไป อันนี้แกต้องปาเบสบอลนี่ไงข้างบน ปาไป ไดชูด เอาดิเออสวย เยี่ยมยอด ต่อเดี๋ยวเขาต่อให้ นี่ไงเนี่ยมันคือเปิดเนี่ยไอ้ห้องเย็นเนี่ย แกต้องโดดใช่ไหม เอาเขาก็ได้นี่หว่า โอ้เข้าไปพี่สาว
เข้าไม่ได้
เฮ้ยอ๋อเขา ไอตัวทิมมี่มันมี
เพราะเธอ
กล้องอินฟราเรดมองในความมืดนะทุกคนเหมือนในหนังนี่ไง มีตัวอะไรในนี้ไหมจ้า ทุบทุบทุบให้หมด ทุบทุบ เด็กพลังช้างไอ้เฮียทุบกล่องแตกโคตรเวอร์ คืออะไรอ่ะ อย่างกับเครื่องทำ Slurpee ไอติมอะไรพวกนี้เลยนั่นไงกูว่าและจริงด้วย ไอติมจริงด้วย
เฮ้ยมันมา
เฮ้ย แรปเตอร์กินไอติม มันรู้ได้ไงว่ากลิ่นอะไรวะ มันได้กลิ่นนมเหรอวะ มาแล้วมาแล้ว
เอ้า
แต่ว่าในยุคมันไม่น่ามีไอ้นี่ไงไอติมปิดไป let's go มันทำอะไรอ่ะ โอ้ไหน
มันมาแล้ว
เอาไงวะทีนี้ <laughs> ตามมา ใครไป มันต้องกระโดดแน่นะแกอยากเสียววะไปเลย นำหน้าไปเลย จะได้เสียวซับซ่าน มาแน่จ้ามาแน่แม่จ๋านั่นไงเงียบ เงียบ ชิว เห็นไหม โอเคไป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 
มันเหมือนจิ้ง เหลนอะ
มันคล้ายๆกันไงไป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  ข้างหน้ามีเปล่า
เพราะมันมาข้างหน้าแล้วแน่ นั่นไงนั่นไง
เอ็นกล้องดูดิเอ็นกล้องดูดิ มีรูมาแน่ มาแน่ นั่นไง เฮ้ยด็อกเตอร์มาช่วยแล้วอารันมาแล้ววิ่ง วิ่ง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 
อุ้ยไปไม่ได้
ไอ้กดบีสร้าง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  สร้างสร้างสร้าง ดันดันดันเขาจะให้แกดัน
อ๋อ
เอากระทะฟาดหน้ามันฝั่งแดงฝั่งเขียวดิ
ไหน
เอากระทะฟาดหน้ามันฝั่งเขียว อย่าไปใกล้มันมากดันดิ เออ ดันดันดันนะ ดัน คำว่าดันนะคล้ายๆเดินชนไงเดินชนเขาบอกตั้งแต่ตอนที่ 2แล้วท่านผู้ชม
ได้มันต้องกดอะไรไหม ก็เนี่ยชนแล้ว ชนแล้วเนี่ยดูดิดูดิ
เออชนไป เออโอ้โห
ยืนฝั่งเนี้ยเหรอ
นั่นแหละฟาดหน้าแม่งเลยเปิดงานตรุษจีนไปวิ่ง โอ้วิ่งเร็วกว่าใครเลย มันอยู่ข้างในนั้นไปที่ห้องควบคุม วิ่ง เราต้องการความช่วยเหลือ โอ้ไอตรงนี้เขา ล็อกประตูเร็ว เออ โอ้เวนมันฉลาดกว่าที่เราคิด <laughs> มันวาดหน้ายิ้มได้ <laughs> โอ้ปิดประตู เราต้องรีบูตระบบ เร็วเข้า เราต้องทำอะไรบางอย่างโอ้ปวดฉี่นะท่ายืนนะเฮ้ยนี่อะไรไม่รู้ไหน ไม่ได้ว่ะมันต้องมีไอ้นี่ของพังนี่ก่อน เดี๋ยวพัง โอเค เสร็จแกไปลองดูตรงอื่นดิมีอะไรอันนั้นไม่เกี่ยวนะ
ลอง
โอเคไป อันนี้ต้องดันดัน อ๋อปลั๊กยักษ์ไอ้ห่าแม่งมีปลั๊กใหญ่ด้วยเหี้ยเจ๋งว่ะ เสียบปลั๊กแล้ว โอเคพลังงานทำแล้ว นี่ อ๋อส่งไปถึงคอมนี่ไง แกต้องมาทำไหนในเนื้อเรื่องมันเก่งคอมไปผมจำได้นะตัวผู้หญิงเนี่ยไปแกไปดูคอมไป เอ้ยมีให้กรีดตรงนี้ไหนคืออะไรอ่ะ อ้าวชิบเป่งไง โอ้ยตรงนี้แม่งปึ๊บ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  แกลากตามลากเมาส์ตามไป อย่าให้โดนสีดำ เออโหเสียวละกู มีพลาดมีโดนนะ <laughs> เร็วดิมันไม่ยากเลย เออนั่นแหละขวาเลย อย่าล้นอย่าล้น เร็วดิโอ้โหช้ามาก กด X ยอดเยี่ยมเธอทำได้ดีมาก ไหน เอ้าทำอะไรกันนะ
นี่โทรหากัน
มัวแต่จิบน้ำชาไม่ช่วยเราแม่ง แล้วแกก็ต้องไปตรงนู้นต่อ
ฮะ
โอ้โห เยอะมากเลย
ถ้ามันโดนสีดำจะเป็นไร
อยากลองโดนไหมล่ะ เออไม่เอาดีกว่า แรปเตอร์เข้ามาแล้วแล้ว แรปเตอร์เข้ามาแล้วเร่งเวลา
A few moments later.
อีกนิดเดียว เร็วเข้าโอ้ยกูลุ้นปวดเยี่ยวเลย อ๋อนิดเดียว
ไม่ได้อะ
มันต้องได้เอ็กนี่เออโอ้โหเหี้ยลุ้นกว่าทีเล็กวิ่งไล่
เดี๋ยวมันก็ให้กดอีก
โอ้เอานี่ไงเจอแล้ว ไอ้แว่นดิ
ใคร
ไอตัวที่โดนไล่นี่ไง โหตัวแม่งใหญ่จังวะใช่
ไอ้อ้วนนี่
แหละ วิ่ง
กล้องของแต่ละมุม
ใช่กล้องของแต่ละมุม
ไปอีกแล้วอ่ะ
โอ้ my god สู้ๆ โอ
<laughs> แกล้งแล้วปะ
้ ไม่ยากไม่ยากสู้ๆแกก็แค่เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ถ้าเดินสีดำไปเลย
อยากลองไม่ถามจริงถามจังเลยเนี่ย
ไม่คืออยากรู้
น่าจะพลาดแล้วทำใหม่
โอ้โห พูดไปเล่น
ไปเร็วสู้ๆไม่ได้โกรธนะก็แค่รอ
2,000 years later.
เฮ้ยเธอทำได้เกณฑ์กนก นี่ นิดเดียว นั่นแหละโอ้โหน้ำเรากันเลยเลยโอ้ย มากูได้เล่นแล้วเฮ้ย raptor เฮีย raptor แช่แข็ง <laughs> เจ๋งว่ะ
แล้วเตอร์สโนว์
ไอ้ที่มันโดนเราไง มีอีกวะ โอ้โหหมดสักที นี่แล้วแกต้องมากรีดตรงกระจกเว้ย
โอเค
อย่าบอกนะไม่ได้กรีดอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เขากลัวมันต้องไปข้างล่างเนี่ยเขาอยากดูของก่อน
วีด
นี่ไงอ๋ออันนี้เขาต้องลงไปแกมากรีดอันนี้ดิ เขาว่ามันเป็นของมาจากการเลยมันไม่ให้พังพวกคอมด้วยทุกคนแกไปดูตรงนั้นเลยกรีดเลย ทำสิ่งที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้ โอ้โหแตกหมดบ้านเอ้ยได้ดิได้นี่ฟอสซิล
ได้แล้ว
เอ้ยเจ๋งว่ะ
ให้ดูขามาดิให้ดูขามันสั่นโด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 
ทุบทุบ มันปวดเยี่ยว <laughs> เราจะไปดูตรงนี้
แล้วนี่มันกลัวเหรอ
อันนี้ต้องการฟิวทุกคน
มันกลัวเหรอ
มันกลัวดิ เฮ้ยอันนี้มีนี่ อันนี้ต้องหาไข่ต้องหาครีมตัดเหล็กแต่ไม่มีไงอันนี้ โอ้ข้างล่างเยอะเลยอ่ะแล้วให้เด็กมาทำเนี่ยนะมึงบ้าปะเนี่ย โอ้เยอะจัด แต่ตะกี้มันเหมือนมีในที่มืดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน อันนี้ต้องใช้ตัวผู้หญิงแสดงว่าต้องไปเปิดที่นี่ก่อนข้างบน เดี๋ยวเขาไปดูก่อน แกดูไว้นะนี่ตรงนี้ทุกคน
ทำอะไรข้าวของเหรอ
เดี๋ยวเขาจัดการก่อน เอ๊ะคืออะไรวะ เอ๊ะ อ๋อนี่ไงได้ฟิวแล้ว นี่ได้ฟิวแล้วทุกคนใส่ โอเคเสร็จ ซ่อมได้แล้วอันนี้ประตูน่าจะ reboot แล้ว ฟิวขาดอันนี้ฟิวขาดจริง นี่ไง อ๋อไปที่คอมของไอ้อ้วนนี่ไง ไอ้แว่นเนี่ย อย่าบอกนะแกต้องทำอีกอะ สู้ๆทำไม่ได้ เขาจะเดินไปตรงนี้ ไปดูจอนู้นเองนะทุกคนตอนนี้ผมชิวแล้ว ชิวจัดประหลัดบอก เฮ้ยเหรียญฟ้า เหรียญน้ำเงิน
It's a Unix system.
อ้าวกูไม่ได้เดินเลยทีนี้
It's all the files of the whole park. It tells you everything.
เนี่ยมันควบคุมทั้ง park ได้
I gotta find the right file.
ฉันต้องหาไฟล์สีแดงอันขวาสุดเมื่อกี้เขาเห็นไปกล้องโฟกัสกันหน้าขาว
เขาต้องกดอะไรอ่ะ
กด X
แล้ว
กดสีแดง คืออ๋อเรียงตามแดงเขียว
นี่
แดงเขียวส้ม กดให้โดนสวย เฮ้ยเก่งมาก โอ้โหหกอัน
แดงเขียว
แดงเขียวส้ม
เหลืองม่วงโอเค
แดงเขียวเหลืองม่วงฉลาดว่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าแฟนผมฉลาดขนาดนี้
เขียว
<laughs>
Oh, this is it.
สวย
This might be the right file.
อันต่อไป9อันไป โอ้กูว่าแล้ว
แดงเขียว
เหลืองม่วง
เหลืองม่วงฟ้า
ฟ้า ว้ายง่ายจังวะ เอ้ยยังไม่โดน เขียว เหลืองม่วงฟ้าก่อนเปล่า
ม่วง
หยอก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  ไม่โดนไม่โดน โอเคฟ้า ไม่โดน เฮ้ย โอ้น่านับถือ
What works?
ทำดีมากมันล็อกแล้วทุกคน
You name it, we got it.
เอ้าไอ้นั่นมาจากไหนอะ
ใครอะ
ไม่รู้
มาอวกาศเหรอ
เฮ้ย raptor ไล่ไม่ไอ้มึงตายนะ <laughs> ไปไปไปทางนี้ ไปไหนต่อเฮ้ยมีอะไรด้วยไหนตรงนี้
หืม
เห็นไหม
อืม
เออแล้วแกจะลงมายังไงอะแล้วเขาขึ้นไปยังไงทีนี้ อ๋อทางขึ้น เนี่ยดูดิมันมีทางให้เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยมันต้องให้ตัวผู้หญิงอะ เสียดายปะ ไหนแกลองไปดูอะไรที่ไหนมันให้ทำอะไรปะ ข้างบนอะ พวกนู้นเนี่ยเราบังคับให้ตัวคนแก่ได้นะคนโตอะ
อะไร
ก็คนโตเราบังคับได้แล้วไงประตูมันล็อกไว้แล้วไง นี่ไงบังคับได้นะ นี่ไงมีคนโทร
Mr. Hammond,
มีแค่สองคน
the phones are working.
เฮ้ยเก๋เพิ่งกดดิเขาจะอ่านซับ
Children all right?
นี่ไง คุณปู
Call the mainland. Tell them to send them helicopters.
โอ้เด็กๆปลอดภัย พอยังชั่ว นี่ไงฝั่งนู้นเปิดแล้วทุกคนโอ้แม่งเอา raptor มาแถมด้วยหนี
Gonna come through the glass!
มันจะพังกระจกขึ้นมาแล้ว
หนีไปไหนวะ
ไม่รู้ ทางไหนวะไปไหนอะหาสำรวจดิสำรวจดิเร็วๆสำรวจ สำรวจอ๋อต้องเอาไอ้นี่ผู้ชายมา เร็วๆตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเราก็ไม่ดูเลยเนาะเราลบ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  โอเคก็ต่อได้นี่อ๋อเด็กก็ต่อได้อันนี้เออเด็กมันก็เก่งฟอสซิลนี่ ตามเนื้อเรื่องมันชอบอ่านหนังสือของไอ้อารันแกรนเนี่ยผมจำได้อยู่ คือแล้วโอ้บันไดไปเร็วขึ้นขึ้นเร็ว เร็วอย่าเบียดให้ผู้ใหญ่ไปก่อน ผู้ใหญ่ยังมีโอกาสรอดปล่อยเด็กไว้
ไม่อะผู้ใหญ่เดี๋ยว
โอ้เวรแล้วไง
เด็กก็จะเป็นอนาคตของชาติ
ไม่เด็กตายก่อน <laughs> เฮ้ยหมูมาจากไหนหมูเด้ง คิด มึงดูแบบแปลงของท่อแอร์ได้ด้วยหัวโคตรฉลาด มา ล่อมาข้างนอกแล้วทุกคน ใกล้จบแล้ว checkpoint ไป
ไปไหน
ไม่รู้ เราต้องเดินตามทางลงไป ทางนี้ทางนี้ไหน ใช่ไหม นี่ไง อ๋อเขาไปดูจอแกเฉยเลยดูผิดจอโทษทุกคน ทางนี้ทางนี้เราลงมาอันนี้เขาจัดเชือก ตัด มีเล็บ raptor ไว้ทำอย่างเงี้ย ตกแล้ว
สวัสดีดิ
เหมือนไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเลย มันเป็นวิธีที่แปลกมาก เฮรอด โอ้โหกงฟอสซิลขายจ่ายทีนี้ โอ้ยรอด เกือบจ่ายตังค์แล้ว
รูปปั้นข้างล่างรอด
หลานมึงทำอ่ะไอ้ปู่ เอ้ย Raptor ทำไงได้เราต้องไอ้นี่เอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเดี๋ยวเขาทำเองเหมือนจะต้องปลูกต้นไม้ปะ
เราต้องลงไปตรงนั้นอะ
นี่ไงปลูกต้นไม้จริงด้วย เราต้องไล่มันไหนอันนี้ ปลูกต้นไม้ก่อน วันเวลาว่างฉบับคนแก่ เอลลี่ถอยมา จับรัด โอ้โหกูนึกว่าไอ้นี่ นี่มันใช้พลังพืชได้นี่หว่าโคตรเวอร์ไปเอาเด็กมาใครไป ใครจะเป็นเด็กเขาเหรอไปไปไปหลบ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 ไปแล้ว มุดไป ทิมมี่ ทิมมี่ไปแล้วลูก ทิมมี่ทำอะไรสักอย่างทิมมี่ ใครกรีดมึงไปกรีดอัดทำไมเนี่ยแล้วกูคานกลับมาทำไมเนี่ยโอ้พี่เรียกโอ้โหฮัลโหลพี่ไอ้เหี้ยพี่เรียกกรีดอะดังเลย เป็นห่วงพี่อ่ะ
อ้าว
<laughs> พังอันนี้อ้อมมาอยู่ด้านหลังมาแล้วทุกคน เราต้องทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรได้วะนี่ไง คืออะไรอ่ะ อ๋อทางอ้อมเดี๋ยวแกต้องขึ้นมานะไป มาเร็ว อันนี้ต้องใช้ผู้หญิง
ผู้หญิงคนไหน
ทุกได้หมดทุกคนนะมาเลย อ่ะใครเป็นไป แกนี่ดิไหนแกต้องมากระโดดแล้วก็ปลูกต้นไม้ ซ้ายอย่างเดียวเลยซ้ายอย่างเดียวไปเร็วๆดัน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 
เฮ้ย ใครอ่ะไปตามเขาเหรอ
เร็วๆไปดิ
ไปอยู่
สวยนั่นแหละ เฮ้ยไม่
เราต้องขึ้นอีกเหรอ
ต้องขึ้นแต่เขาจะปลูกต้นไม้เผื่อได้ของ ขอปลูกต้นไม้ก่อน ไม่รู้อย่าเพิ่งนะปลูกต้นไม้ก่อนอยากรู้คืออะไร เอ้าไม่ทันแล้ว เอามาก็ไอตัวมาแล้วไง ถอยไปโกเว แมงโดนว่ะ พังหมดแล้วจ่ายด้วยนะ โอ้ยหัวปวด กูยังไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยกูอยากรู้ ว่าต้นไม้คืออะไรอะ
นี่ไง
ทางนี้
ถูกดิ
โอเวแล้วไงปลูกไม่ได้อยู่ข้างล่างเลย โอ้ไม่ โอ้เฮ้ยเล็กซี่ ทีเล็กมาช่วย เดือด มันแย่งเหยื่อไม่มีอะไรถ้ากูเนี่ยโดนแดกแน่ตรงกลาง ไม่แย่งเหยื่อฉันเหรอไอตัวใหญ่ งา ใครเล่นเป็นทีเล็กวะ เฮ้ยแล้วเปลี่ยนเป็นทีเล็กแกไปสู้ดิ
ดูดิ
ไม่เอาดิเอาแกดิ
ทำไมอ่ะ
สนุกกว่าถ้าชอบคนเล่นไม่เป็นเล่น กดตามปุ่มนะ
เอ๊ะ
บีบีรัวๆบีรัวๆว้ากัดมัน
นี่เหรอ
กัดมันไหนกดเอ ไอ้อ้าแกโดนกัดดูปุ่มดีๆบีรัวๆบีรัวๆบีรัวๆ เอด้านล่างนะกด เอ นั่นอะไรกัดแม่งเลย X แกใจเย็นนี่จะกดรัวทำไมอันนี้มันทีเดียวถ้ามีหลอดอันนี้เอรัวๆดูดิทุกคนจะรอดไหมวันนี้ กูจะรอดูเลย <laughs> X สวย เอ
กดผิด
ใจเย็นใจเย็นดูปุ่มไว้ทำแบบนี้เลยเวลาเล่น บีสวย
หนีไม่ได้กัด
เอ็ก บี นั่นแหละไอ้เหี้ยจริงเหลนตายมึง
ไปแล้ว
มึงดูขนาดก็รู้แล้วเฮ้ยเขาต้องทำอะไรบางอย่าง
ยาน
แกใครเล่นนะ ไอเอาอะด็อกเตอร์อะไรนะเขาเดินเอง
พี่เอ็ก
ดูแล้ว เร็วมันจะฟื้นแล้ว ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ทับหัวแม่งเลย
ปั๊ม
ใคร เอาเลยไหน
เขาเหรอ
เอาเลยจัด พเดศึกโหดูเลือดดิ
เอที่เธอหรือเปล่า
มาแกกดดิกดดิเอดูรัว
เขากดอยู่
แกไม่ได้กดกดผิดปุ่มกูมั่นใจเมื่อกี้นี้กูมั่นใจ
ใช่ นึกว่าเธอ
ของแกเอ๊ะ สวยจริงเหลน แดกไหมไม่แดก
กินดิกิน
โอ้โหฟาด ล้มแล้วต้องซ้ำล้มแล้วต้องปูด ไหนใครเดี๋ยวเขาเอง
โอเคไป
เอาไม่ถึงอ่ะแป๊บนึงนึง เฮ้ยชูด ได้ไหมบอง โดนถังสีอ่ะโคตรเจ็บ
ตาจ้ะ
มาแล้ว ข้างนี้เข้าปะล่ะ
เอาเลยเอาเลย
มาเดี๋ยวผมเองมั่งทุกคน อุ้ยคำรามใส่เหม็นปากไอ้เหี้ยไม่ใช่กลัว <laughs> เอ้า
เลยเลย
ทำไมเล่นไม่ได้ มาแล้ว ตามกูมั่งอ่ะเฮ้ยมันเกาะ เฮ้ยเอ็ก บีกัด เอ๊ะกระทืบเฮ้ยบ้าคุณนุ้ก็จะฟาดหางเฮ้ยควงสว่านควงสว่าน ควงสว่าน ไอ้เหี้ยกูก็อินเกิน โอ้โหมึนหัวตายห่าแล้ว ชนะแล้ว
จ่ายด้วยตัวเนี้ย
โอ้
ค่ะ
มันจ่ายกันเองมันทำ โอ้ สู้นะ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถมาแล้ว
Careful consideration, I've decided not to endorse your park.
ผมขอไม่อนุญาตเปิดปาร์คของคุณนะ <laughs> ผมเห็นด้วย โอ้เข้าไปนวลเนียเต็มเลยเฮ้ยไอ้นี่รอด
ไป
ไอ้ยิงลูกดอกไงที่แกเล่นน่ะที่เอากล้วยปากปืนน่ะ
ไม่มีใครรอ
มาแล้ว โอ้ ไม่นะป้าเล็กซี่ เฮ้ย <laughs> มันดึงหางมันยางยืดโยโย่อะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยปวดท้องอ้าว ไอ้ตัวขัดส้วมเลย แปรงฟันหน่อยไหม
มันยังไม่ย่อย
<laughs> ดิ นี่ จบ Jurassic Park ภาคแรกครับผมได้ยุงทีเล็กเอ้ย ได้ทีเล็กว่ะ ดื้อดื้อดื้อ
เราจะไปเพาะเหรอ
เราเอาไปเล่นได้สร้างได้เรื่อยๆตามใจเลย กลับเมืองแล้ว ลาก่อนอิสลานูบ้า โดดขึ้นไป อ๋อ
ไม่นะเมืองฉัน
ไม่นะกูหมดตังค์ไปหลายบาทเลยที่นี่ เฮ้ยรอด้วย รอกูด้วย โอ้ไม่ ยังไม่จ่ายเงินเดือนโอ้โหเหี้ยเป่งแล้ว
แปลง
มันอยากให้แปรงฟันให้หน่อยนี่ไง <laughs> ฮะ เฮ้ยโอ้โหมีเล่นตอนจบแล้วไหนเดี๋ยว เขาเป็นตัวใหญ่อะ แกเป็นตัวเล็กอะเห็นไหม
เขาต้องหนีเธอเหรอ
ไม่ก็ได้แค่เล่นเก็บของเก็บตังค์เก็บตังค์ ช่วยกันเร็ว raptor สุดท้ายก็มาวิ่งเล่นด้วยกันเจ๋งว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ เรา skip ได้นะแต่เราเก็บไว้ก่อนนะทุกคนเอ้ยแต่ chapter นี้ผมไม่คิดว่าจะจบไวนะทุกคนแต่ก็ดีนะไม่แย่นะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเกม LEGO Jurassic World ของ chapter Jurassic Park ภาคแรกใช่ไหมทุกคนก็จบตัวลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องรอดูนะใน chapter ต่อไปจะเป็นของภาคอะไรนะครับผมก็น่าจะเป็นภาค The Lost World ใช่ไหมภาค2ครับผมก็ใครชอบเกมนี้และชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องMeeSUWATกันหน่อยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์หน่อยนะทุกคนเพราะว่าคลิปหน้าอาจจะเอาแฟนมานั่งเล่นด้วยนะทุกคนจะได้แบบเล่น2คนมันได้แบบมีคอนเทนต์อะไรมากขึ้นมาสนุกนะครับผมเวลาผมเล่นแบบนี้เนี่ยก็ในตอนต่อไปของเกม LEGO Jurassic World นะครับผมใน chapter ที่2ภาคที่2ใช่ไหมอย่างภาค The Lost World จะเป็นยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับผมก็เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผม bye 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 คนด้วย bye เอาไง พัก ต่ออีกอะ ต่ออีกอะเนี่ยโอ้โหแม่งมีเล่นต่อด้วยว่ะไม่น่าเชื่อทุกคนผมไม่น่าเชื่อวันนี้อัดไป4คลิปแล้วไอคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปที่4อะ <laughs> แม่งติดใจว่ะเกมมันเล่นง่ายเนาะเออไปต่อดีกว่า
ชอบไปทุบอะ
เจอกันพรุ่งนี้